ไหม ปลูกได้กี่ต้นแล้ว อ๋อ
พี่โอคะ
ครับผม
จริงป่ะคะที่เขาว่าที่นี่นี่มีมูลช้างวันหนึ่งเป็นตันๆเลย
อ๋อจริงครับผมศูนย์รักช้างไทยหรือสถาบันคชบาลนะครับมีช้างด้วยกันประมาณหนึ่งร้อยเชือกนะครับ
ค่ะ อืม
เขากินอาหารประมาณวันละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับจะถ่ายมูลประมาณวันละ
อืม
ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับต่อเชือกต่อตัวนะครับหรือคิดประมาณ
อืม
ห้า ตันนะครับผมคือการจัดตั้งพระราชกฤษฎีกาปี สองพันห้าร้อยเก้า สองสี่เก้าเก้า นะครับผม
ค่ะ
ได้จัดตั้งองค์การป่าไม้ขึ้นในการทำไม้สัมปทานนะครับต่อมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ปิดป่าสัมปทานช้างขององค์การป่าไม้เนี่ยที่มีอยู่กันร้อยกว่าเชือกเนี่ยจึงไม่มีงานทำ